ออกไปนิดเดียวนะครับ
3-5
ฟินิกเสิร์ฟนะครับ 3-5 นะครับ ตามหลังอยู่2แต้มนะครับเสิร์ฟแจงเข้ามานะครับมองชงได้มาเลยมาลูกนี้ยังได้อยู่นะครับของยูนิคอนฟินิกโอ้ย ชงเองเล่นเองนะครับ
ฟินิกได้แต้ม5-4
5-4นะครับยูนิคอนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟมาโอ้โหลูกนี้ มองข้ามมา ไม่ข้ามนะครับลูกนี้ ตามมา
ฟินิกได้แต้ม
ที่5-5แล้ว
5-5
ยูนิคอนเสิร์ฟติดเน็ตนะครับลูกนี้แต้มไหลนะครับ
ฟินิกได้แต้ม5-6
ยูนิคอนเสิร์ฟนะครับลูกนี้หยอดมาลูกยังได้โอ้ย ยังได้อยู่นะสวยงามนะครับ ตั้งชงเข้ามาแล้วครับลูกนี้ไกลไปนิดนึงนะครับยังได้อยู่นะครับของฟินิก เล่นเองนะครับสวยงามลูกนี้ยังแก้ได้นะครับ หน้าขวา แก้เกมได้สวยนะครับของยูนิคอนนะครับ ตามมาได้6-6ครับเท่ากัน
ยูนิคอนได้แต้ม
6-6 ฟินิกเสิร์ฟนะครับ แต้มเท่ากันนะครับ6-6ครับฟินิกเสิร์ฟเข้ามาพุ่งเข้ามาแดนหลังนะครับของยูนิคอนลูกนี้ยังได้อยู่ลูกนี้ไม่ข้ามนะครับ
ฟินิกได้แต้ม
เป็นว่าฟินิกได้แต้มนะครับ7-6
7-6
ฟินิกเสิร์ฟนะครับ สูสีกันนะครับทั้งสองทีมนะครับ แต้มไม่ห่างนะครับฟินิกเสิร์ฟเข้ามายังได้มองเสยไปแล้วข้างหลังลูกนี้
โอ้โหยังได้แล้วเข้ามาแม่จับไม่อยู่นะครับเล่นเองเลยดี แม่เปิดไปที่หน้าซ้ายนะครับของ ฟินิกนะครับยูนิคอนได้แต้ม7-7
เล่นเองชงเองเลยนะครับยูนิคอนนะครับฟินิกเสิร์ฟเข้ามาเสิร์ฟไปที่แดนหลังนะครับ ส่งมาที่หน้าเน็ตอีแต่ลูกนี้ยังได้อยู่นะครับ ลูกนี้เบาไปนิดนึงนะครับต้องแก้นะครับยังได้อยู่ของยูนิคอน
แม่ลืมคิดนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าแก้ได้นะครับของยูนิคอนยูนิคอนได้แต้ม8-7
8-7นะครับยูนิคอนเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟครับโอ้โหลูกนี้เสิร์ฟบอกนะครับ
ฟินิกได้แต้ม 8-8
8-8นะครับยูนิคอร์นเสิร์ฟนะครับยูนิคอร์นเสิร์ฟก็โอ้ลูกนี้ออกนะครับโอ้สวยนะครับ
ฟินิกซ์ได้แต้ม
ตะกร้อมันพุ่งนะครับแต่พุ่งออก
8-9
8-9ยูนิคอร์นเสิร์ฟลูกนี้ออกนะครับแม่
ฟินิกซ์ได้แต้ม10-8
10-8นะครับฟินิกเสิร์ฟ ฟินิกเสิร์ฟครับลูกนี้ยังได้อยู่ของยูนิคอร์นนะครับลูกนี้ก็สวย แม่สายตาแกโหดร้ายมากนึกว่าจะตกนะครับ
ยูนิคอร์นได้แต้ม10-9
แกเล่นยอดเลยนะครับสำหรับยูนิคอร์นนะครับ ฟินิกเสิร์ฟ10-9ลูกนี้เปิดไปที่แดนดู สวยงามนะครับไม่อยู่นะครับของยูฟินิกนะครับ
ยูนิคอร์นได้แต้ม10-10
10เท่ากันแล้วนะครับสำหรับฟินิกกับยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นฟินิกเสิร์ฟนะครับตอนนี้เสิร์ฟไปที่แดนหลัง เปิดเข้ามาที่หน้าเน็ตตกจริงไปลูกนี้ไปนิดนึงนะครับตั้งเข้ามานะครับลูก
แม่หน้าเสานะครับด้านซ้ายนะครับสวยงามลูกมันแรงครับฟินิกซ์ได้แต้ม
หัวเสาเลย
10-11
ยูนิคอร์นเสิร์ฟนะครับ10-11นะครับลูกนี้เปิดเอที่นึงยังได้อยู่นะครับเปิดเข้ามาลูกนี้เบามันจะต้องแก้มาก่อนนะครับของยูนิคอร์นนะครับยูนิคอร์นเปิดเข้ามาลูกนี้สวย โอ้ตีก็สวยบล็อกก็สวยนะครับแหมแต่ว่าลูกมันออก
ยูนิคอร์นได้แต้ม11-11
11เท่ากันนะครับตีสวยบล็อกสวยนะครับแต่ว่าบล็อกออกไปนะครับหยอดมา ลูกนี้เบาๆนะครับ
ยูนิคอร์นได้แต้ม12-11
12-11นะครับยูนิคอร์นเสิร์ฟนะครับเสิร์ฟเบาๆนะครับ มาที่ลูกนี้โอ้ยเกือบลงแล้วนะครับลูกนี้ออกลูกนี้ออก ออกไปนิดเดียวนะครับลูกนี้
ยูนิคอร์นได้แต้ม11-13
ฟินิกเสิร์ฟนะครับ11-13ฟินิกเสิร์ฟพุ่งเข้ามานะครับยังได้อยู่นะครับมาที่หน้าเน็ตนะครับเลยมาแล้วนะครับล็อกชงหน้าสายชงครับลูกนี้ แม่แก้ได้นะครับหน้าท้ายนะครับ มือสามของ
ยูนิคอนได้แต้ม 11-14
11-14นั้นฟินิกเสิร์ฟเข้ามานะครับ ยังได้อยู่มาที่หน้าเน็ตอีกแล้วลูกนี้
ไม่โดนนะครับ ฟินิกได้แต้ม
12-14นะครับ
12-14
ฟินิกเสิร์ฟเลยครับตามอยู่2ลูกนะครับ เสิร์ฟเข้ามานะครับรับได้อยู่นะครับตั้งมาที่หน้าเน็ตนะครับ ไม่ติด
โอ้ติดเน็ตนะครับ
2ลูกครับซ้อนนะครับสำหรับยูนิคอร์นนะครับ
ฟินิกได้แต้ม14-13
14-13จะปิดเกมหรือเปล่านะครับลูกนี้ยังได้อยู่ ช่วย แม่ไม่มีตัวบล็อกนะครับของยูนิคอร์นนะครับแต้มเท่ากันแล้วนะครับ ดู2ลูกนะครับ
ดิว2อ่ะ14-14
เท่ากันนะครับ0-4-4ไม่ใช่14-14นะครับ
โอ้โห 15-14ยูนิคอร์นได้แต้ม15-14
15-14แล้วจะปิดเกมแล้วครับไปยูนิคอร์นนะครับนายโยมองเปิดไปที่แดนหลังตั้งมาที่หน้าเน็ตนะครับลูกนี้โอ้ย
แม่
ชิดตัวไปนิดนึงนะครับ15เท่ากันนะครับ
ฟินิกได้แต้ม15-15
15เท่ากันนะครับฟินิกเสิร์ฟ ดิว2ลูกแล้วครับดิว2ลูกยุฟินิกโอ้โหลูกนี้
ยูนิคอร์นได้แต้ม15-16
เสียดายของ ฟินิกเสิร์ฟนะครับตามหลังอยู่ลูกหนึ่งนะครับ15-16เปิดเข้ามาทั้งสอง ยังได้อยู่นะครับลูก
ยูนิคอร์นได้แต้ม